สวัสดีค่ะ พบกับครูจี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้สระกับคำที่มีตัวสะกด สระที่ใช้รูปสระอื่น ลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า ชัย ชออะโยชัย เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาฝากนักเรียน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
มีสระที่มีตัวสะกดแล้วจะเปลี่ยนรูป สระเปลี่ยนรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น เริ่มจากสระอะ เช่น เช่นคำว่า จับ มาจาก จอจาน ผสมกับสระอะ บอใบไม้ สะกดว่า จอ อะ บอ อ่านว่า จับ ดังนั้น สระอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ สระเอะ เช่นคำว่า เล็บ มาจาก ลอลิง ผสมกับสระเอะ บอใบไม้ สะกดว่า ลอ เอะ บอ อ่านว่า เล็บ ดังนั้น สระเอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ สระแอะ เช่นคำว่า แข็ง มาจาก ขอไข่ ผสมกับสระแอะ งองู สะกดว่า ขอ แอะ งอ อ่านว่า แข็ง ดังนั้น สระแอะจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ สระเออ เช่นคำว่า เดิน อ่านว่า ดอ เออ นอ เดิน คำว่า เดิน มาจาก ดอเด็ก ผสมกับสระเออ นอหนู สะกดว่า ดอ เออ นอ อ่านว่า เดิน ดังนั้น สระเออจึงเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ สระอเช่นคำว่า ช็อก อ่านว่า ชอ อ กอ ช็อก คำว่าช็อก มาจากชอช้าง ผสมกับสระอ กอไก่ สะกดว่า ชอ อ กอ อ่านว่า ช็อก ดังนั้นสระอจึงเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้และออ่าง ต่อไปสระที่มีตัวสะกดแล้วลดรูปมีสระลดรูปคือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วรูปสระไม่ปรากฏให้เห็นเริ่มจากสระอือเช่นเช่นคำว่ามืดมาจากมอม้าผสมกับสระอือดอเด็กสะกดว่ามออือดออ่านว่ามืดดังนั้นสระอือตัวออ่างจะลดรูปไปสระโอเช่นคำว่า นกมาจากนอหนูผสมกับสระโอกอไก่สะกดว่านอโอกออ่านว่านกดังนั้นสระโอและสระอะจะไม่มีรูปปรากฏสระอัวเช่นคำว่าบวกมาจากบอใบไม้ผสมกับสระอัวกอไก่สะกดว่าบออัวกออ่านว่าบวกดังนั้นเมื่อมีตัวสะกดรูปไม้หันอากาศจะไม่มีรูปปรากฏและสุดท้ายสระเออเช่นคำว่าเงยมาจากงองูผสมกับสระเออยอยักษ์สะกดว่างอเออยออ่านว่าเงยดังนั้นเมื่อมีตัวสะกดออ่างจะไม่มีรูปปรากฏเมื่อน้องๆได้รู้จักกับสระในแบบต่างๆกันแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับเล่นเกมสนุกๆกันแล้วเรามาทบทวนกันนะครับสระคงรูปคือสระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้วยังปรากฏรูปสระให้เห็นอยู่มีดังนี้ สระอาสระอิสระอีสระอึสระอุสระอูสระเอสระแอสระโอสระอสระเอียสระเอือเช่นคำว่าปากแกงโขน สระเปลี่ยนรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกด แล้วปรากฏรูปสระเป็นรูปอื่น มีดังนี้ สระอะ สระเอะ สระแอะ สระอ สระเออ เช่นคำว่า จับ เดิน ช็อก สระลดรูป คือ สระที่ประกอบกับคำที่มีตัวสะกดแล้ว รูปสระไม่ปรากฏให้เห็น มีดังนี้ สระอือ สระโอ สระอ สระอัว สระเออ เช่นคำว่า นก บวก เงย
ค่ะ หลังจากดูคลิปวิดีโอสระเปลี่ยนรูปกันแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดในหน้าที่เจ็ดนะคะ ค่ะ ในหัวข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนเสียงสระที่ผสมอยู่ในคำที่กำหนดนะคะ ในหน้าเจ็ดนะคะ อย่าลืม ทำด้วยนะคะ